วันนี้ยี่สิบเมษายนสองห้าหกห้านะครับ
ว้าว
พามีตังมาอัลตราซาวด์
เย็น เย็นเย็นตกใจ
โอ้เห็นไหมเนี่ย
อุ้ย
เห็นแล้ว
เก่งลูก
กี่ตัวหนึ่งตัวเห็นละ
ฮัลโหล
เห็นหัวแล้ว
เห็นหัวแล้วเดี๋ยว
เย็นเย็นนิดนึงนะเย็นเย็นเย็น
ขอวัดหน่อยนะ
เย็นนะเย็น
เย็นเย็นนิดนึงลูก
เย็นเย็นอ่า
ช่องเป็นเอนเตอร์
เก่งเก่งเก่ง เก่งเก่งโอเคโอเค
ใจเย็นลูกใจเย็นตังเบาๆลูกแป๊บเดียว
นิดเดียว
เออ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
นิดเดียวลูกนิดเดียวนะเออ
เอาตะแคงก็ได้เราตะแคงเอา
อ่าแต่แข็งแต่แข็งแต่แข็ง
เช็ค
อ่ะแม่อยู่ด้วยนี่แม่อยู่ด้วยนี่แม่อยู่ด้วยแม่อยู่ข้างๆหนูเนี่ยอ่
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เออเดี๋ยวแม่
า
อืม
รักษาแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวนะคุณหมอไม่ทำอะไรหนูเลย
โอเค นี่
นี่
เลย
เออไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
ใจเย็นใจเย็น
ดูน้องในท้องไงลูก
ใช่
แม่จับนิ่ง
พา
มัน
เลย
มาดูน้องในท้องเนาะ
แม่จับนิ่งเลยเหรอ
น้องในท้องเป็นไงบ้างลูก น้องในท้องเป็นไงบ้าง ให้คุณหมอดูหน่อยดิเร็ว
อืม
น้องในท้องเหรออุ้ยแต่อัลตราซาวด์จะนับตัวได้ไม่ไม่แม่นเท่าไหร่นะ
นิ่งเลยเหรอ อ่านิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนะคะ
ตะแคงอยู่ไหมเอ่ย
ตะแคงนะอย่างนี้ดีกว่า
มีตังอยู่เฉย
อ่านอนอย่างนี้ก็ได้
เอาอย่างนี้ก็ได้
อ่า
ก็ได้นะ
ยังไงคะคุณหมอ
อ่ะ
อ่ะอย่างนี้ก็ได้อ่ะเอออย่างนี้ก็ได้อุ้มเอา
เออ อย่างนี้เอาปะอย่างนี้เอา
น่าจะน่า
ๆอืม
ปะอ่า
จะโอเคกว่า
นั่นแหละเขาชอบอยู่แบบนี้แหละ
อาจ๊ะ
โอเค
เขาอยู่อย่างนี้
ใช่ ผมผมก็ชอบอุ้มแบบนี้
โอเค
สองตัว
อืม
สาม
ทำยังไงอ่ะ
นับมันอาจจะมีซ้ำนะ
แน่เหรอ อื
อ้า
อืม
ม
หนูมีน้องกี่คนเนี่ยฮะ
เดี๋ยวหมอจะมาดู
หนูมีน้องกี่คน
ดูน้ำในถุงมีน้ำเยอะอยู่
ยังมีน้ำเยอะอยู่เนาะ
ใช่ยังดี
เก่ง
หมอวัดกระโหลกกระโหลกยังเล็กอยู่เลยอะตกประมาณหนึ่งจุดสี่ลูกแมวจะคลอดต้องประมาณสองจุดสาม
เก่งลูก
ว้า
ดูคุณหมอจะนับได้กี่ตัว
โอ้โอ้ไงลูกหนูชอบเรื่อง
เฮ้ยนิ่งมากเลย ชอบแล้วเนี่ยเริ่มเริ่มชอบแล้ว
ไม่ไม่ชอบนอนหงาย
ชอบชอบท่านี้
ชอบท่านี้
อันนี้เห็นพร้อมกันสองถุงฝั่งนี้
สี่ตัวแน่เลยดูดูหน้า
สอง
อืม
เพเยอออกมาแล้วนะ
อืมสาม
สี่
ดีสวยดีเห็นกันสามตัวเอาเลยนะเอาลูก
ใช่ คือสบายสบาย
อ่ะลูกอ่ะ
นี้ล่ะลูกนี้ได้สามตัว
เดี๋ยวแป๊บนึงลูกแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อ๋อแค่ละแค่ละ
ดูนะคะ
อ่าเกาหัวเกาหัวเกาคางเฮ้ยฉันเป็น
โอ้
อืม
แมวไม่ได้ชอบเกาหัวฉันชอบเกาคาง
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
ฉันไม่ใช่หมานะมาเกาหัว
ไหนหันพุงหน่อยสิ
เมื่อกี้ได้ภาพหมูสามตัวเลยอะนี่ไง
แต่เบื้องต้นนี่น่าจะสามแล้วใช่ไหมครับ
หมูต้องเกินสามอะ อันนี้ฝั่งเดียว
อุ้ย
โอ้เกินสามด้วย
เองอะ มันน่าจะเกินสี่สี่เพราะมันข้างเดียวมันก็เห็น
สี่
โอ้โห
สามแล้วอะ
นี่ท้องแรกนะ
ใครนะลูก
อาจจะผสอาจจะผสมได้หลายครั้งผสมสี่เก็บงาน
เชื้อพ่อหนูดีมาก
จ๋า
เนี่ยเห็นอย่างน้อยสี่
อืม
จ๋า
อ่าฮะข้าง
หนึ่งสองสามสี่
อืม
ตรงนี้ก็มีอีก
ๆว้า
มีตัวหนึ่ง
สี่ตัวเลยเหรอ
อืมวิแต่ว่าโตได้อีกอะ น้องท้องใหญ่มากเลยอะ
โอ้
เพราะว่าตัวอ่อนอะยังเล็กอยู่เลย แล้วก็มีน้ำ
ยังมีน้ำข้ามอยู่
เก่งเก่ง
มากด้วย แล้วก็ขนาด
น่าจะอีกหลายเดือนเหรอ ไม่นะ
ไม่ไม่ไม่หลายเดือนแต่น่าจะเกินสิบวัน
ไม่เกิน สิ้นเดือนพอดีแน่เลยว่ะ
เดี๋ยวเอาขนาดหัวไปคิดคิดจำนวนวันก่อน แต่ว่าสุขภาพดีหัวใจเต้นดี
ไม่ตั้ง
เต็มท้องเลย
แป๊บนึงนะ
หน้ามันน่าจะซ้ำกันด้วยบางถุง
อ่าฮะ
อืมหลายตัว
ยังยังหายใจทุกถุงใช่ไหม
อ๋อหายใจไม่เห็นค่ะ
ว่าไงลูกอ๋อ
เราเน้นดูหัวใจ
อืม
อ๋อ
หัวใจมีเต้นทุกถุง
โอ้โห
เออเออ
เก่งเก่ง
โอ้
อ๋อ
ครับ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 
ยเก่งจังเลย
เก่งค่ะ
อ่าอ่าอ่า
โอเค
อยากทราบจำนวนไหมคะ อยากทราบจำนวนต้องส่งไปเอ็กซเรย์
โอ
อืม้อืม
อ๋อ
ไม่เอารู้นะดีกว่า
ท้องท้องใหญ่กว่านี้อีกหน่อยแล้วก็ส่งไปเอ็กซเรย์
อ๋อ
ถ้าว่าจะช้าวันนี้
เผื่อว่าตอนเข้าคลอดไงจะได้นับถูกว่ามันเหลือกี่ตัว
อุ้ย
แล้วเก่ง
ตกใจขนร่วงเลย
โอ้โหแค่เนี้ย
วาย
ว้าย
เราไม่ค่อยชัดแต่ในรูปชัดหนึ่งสองสาม
ตรงนี้ใช่ไหมหนึ่งสอง
หนึ่งสี่เดี๋ยวนี้ลูกนี้เห็นสี่หนึ่งสองสามสี่อันนี้ก็เพาะปัสสาวะ
อือหือ
อันนี้ก็เพาะปัสสาวะเห็นหนึ่งสองส่วนอันนี้ขนาดกะโหลกเนาะหนึ่งจุดสี่เองคุณหมอให้เลย
อ่าฮะ อ๋อ
อ่า
เก่ง
มาเช็ดเดียว
ค่ะ ชุดหน่อยลูก
เดี๋ยวหมอเขียนเลเบล
ปึ๊บ
ให้ว่าเป็นอะไร
ยกขึ้นหน่อย
อ๋อมีหน้านมยังไม่ขึ้นนะ นี่กินอาหารสูตรลูกแมวยังอะคะ
ยัง
สูตรลูกแมวก็ได้นะโปรตีนเยอะดี
ได้
ลูกเยอะไง
ส่วนลูกแมว
ลูกเยอะ
ที่จูเนียร์ใช่ไหมให้กินวิสกัสเอ้ยวิสกี้
ใช่ค่ะ Kitten ก็ได้อะค่ะ Kitten เลยอะ
คิทเช่นน่ะเหรอโอ้
จูจูเนียร์มันจะโตกว่า
เอาเอียง
Kitten Kitten จะเป็นลูกแมวสูตรลูกแมว
ยี่ห้ออะไรที่แนะนำ
เพราะอะไรก็ได้ค่ะ
มีโอเขาไม่กินเลยอ่ะ
ก็ถ้าหาซื้อยังได้ก็โรยัลแคนิน
หัวยกคะแนน
เขาจะใช้ Mother หรือ Baby Cat สักอย่างสีชมพูอะ
ได้
Mother ค่ะหมอ Mother
Mother and อะไรเออ
and Baby ใช่ค่ะ
Mother and Baby
ถุงสีชมพู
ของยี่ห้ออะไรนะ
โรโยคานินค่ะ
Royal Canin
รอยัลคัน
แต่หมอไม่แน่ใจขาดตลาดไหม
เร็วๆนี้
เพราะว่าสินค้า Royal Canin ขาดตลาดค่อนข้างหลายรายการ
ทรายก็ขาดตลาดนะตอนนี้
อะไรที่ใช้ของต่างประเทศมันจะค่อนข้างขาด
อืม
หาทรายไม่ค่อยได้เลยทรายที่เขาชอบได้ค่ะ
เดี๋ยวหมอเขียนเลเบลให้นะคะ
โอเคครับ
โอ้โห
อยู่กับแม่เย็นสบายใจแล้วสบายใจแล้ว
ก็จะแนะนำเรื่องการจัดการก็จะมีปรับสูตรอาหารเนาะแล้วก็เพิ่มความถี่ของมื้ออาหาร
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าใส่ถ้วยให้เดิมทีใส่ถ้วย
อย่างอย่างน้อยสี่มื้อหรือกินตลอดเวลาเพราะว่า
ใช่จะใส่ห้ามห้ามไม่ให้เขาแบบ ไม่ให้เขาแบบอาหารขาด เพราะว่ากลัวเขาหิวกลัวเขาหิวเขาจะร้องแบบอ้า
อ่า อ่า
เหมือนแบบกรี๊ดอ่ะ
ร้องยาวเลย
ร้องยาวลากเสียงยาวๆ
แล้ว ค่ะเพราะ
ถ้าอิ่มแล้วก็จะนอน
น้องเขาจะกินได้น้อยเนื่องจากว่าตัวแบบมดลูกมันจะไปดันกระเพาะทำให้เหลือที่น้อยเนอะกินนิด
อืม
อ๋อ
เดียวก็อึดอัด
อ่าฮะอ่าฮะ
สองก็คือดันกระเพาะปัสสาวะที่เราเห็นเนี่ยก็เลยลงกระบะบ่อย
อ่าฮะ อ๋อ
อ่า
ก็จะ
มีหน้า
ใช่
ปัสสาวะบ่อย
ฉี่บ่อยฉี่เยอะด้วยนะ
แต่พอตอนใกล้คลอดอะมันจะลงบ่อยอีกแบบนึงอะมันจะลงไปเบ่ง
อ๋อเบ่งเหมือนอื้อ
ลงบ่อยเบ่งเออเหมือนจะนั่นแต่ว่าบางตัวก็คือนั่นแหละลงไปคลอดลูก
อ๋อ
อืม
ค่ะแต่เดี๋ยวประเมินวันคลอดอีกที
ในทรายเลยอ่ะ
กลัวกลัวแบบจะไปแอบคลอดกลัวมาก
โอเค
ก็แอบก็คลอดตรงที่เขาชอบแหละ
เลยตอนเนี้ย
เนี่ยที่เล่ามาค่ะ ตรงนั้นน่ะน่าจะตรง
ตู้เสื้อผ้า
อ๋อ
นั้น
ต้องเคลียร์ผ้าออก ให้ไปแค่คลอดใน
ไม่ไม่รู้
ไม่
นั้นเลย
ชอบตู้หรือเปล่า
ก็ปิดไว้ก็ได้ ตู้เสื้อผ้าก็ปิดไว้ก็ได้
ชอบตู้กับผ้าหรือเปล่า
ใช่ไหมลูก หนูจะไปไหนคะ หนูจะไปไหนคะ
มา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 
หนูจะไปอาบน้ำเหรอ
หมอไม่ได้ให้ยาบำรุงนะแต่หมอเน้นให้ปรับอาหาร
นี้เลย
เพราะว่า
ได้
แมวอ่ะถ้าพ่นยามันน่าจะเครียดอ่ะ
ใช่ใช่
คือเอาชีวิตที่มันเป็นอิสระปกติตามวิถีแมวดีกว่า
ได้ค่ะ
จะไปไหนเนี่ยหึ
สำรวจก่อน
มามาออกไปข้างนอกเลย
สำรวจก่อน มาลูกมาเร็วมาเร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 
มาเร็วเอามาเร็วออกมาข้างนอกเร็ว
อืม.